สวัสดีครับวันนี้ผมท็อปนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี การเอาไฟล์วิดีโอลง YouTube นะครับ ผมจะเอาของแบรนด์ Vcam นะครับลง YouTube นะครับ ให้เข้าไปที่ YouTube ก่อน ให้แบบว่ามันอัพเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีมาบอก เดี๋ยว ให้เปิดไฟล์ที่เราจะอัพลง YouTube นะครับ จะเอาไฟล์ อันนี้นะครับแล้วก็คีย์ นี่ครับก็จะเป็นไฟล์เล็กแล้วนะครับตอนนี้เป็น ไฟล์กระจิ๋วอยู่แล้วนะครับ ก็ไปอัพลงได้เลย นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ กดไฟล์มา แล้วก็เห็นไฟล์ที่เรา shortcut นะครับเช่นแบบวิธีการเอาลง YouTube แบบง่าย แล้วมันก็จะทำการโหลดตรงนี้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นอะไรก็ได้ อะไรก็ได้มุมมองตัวไป นะครับเห็นไหมครับไฟล์ก็จะทำการดาวน์โหลดเป็นเวลา3 นาทีนะครับ นี่แหละครับวิธีการทำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมท็อปนะครับ เฟซบุ๊กเทพแมวแมนนะครับ ก็ขอจบการ นำเสนอวิธีการอัพคลิปลง YouTube แบบง่ายๆนะครับ คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ ขอลบไฟล์ เยอะมาก แม่งลบได้ซีมากนะครับ ได้ซีผมมันก็จะเต็มอยู่แล้ว ก็จะทำการ delete ออกให้หมดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับ แล้วถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ถามผมได้นะครับที่เฟซบุ๊กผมหรือโอตัวนี้นะครับ